ได้แต่นั่งอมยิ้มครับ เมื่อเห็นภาพที่วาตารุ เอ็นโด ชู trophy รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคมของสโมสรลิเวอร์พูลแต่ด้วยวัยกร้านโลกครับที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรเลยทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นคนคิดมากว่าเอ๊ะเอ็นโดเนี่ยเขาต้องต่อสู้กับอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนกว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้จุดที่ไม่มีใครคาดถึงด้วยซ้ำครับว่าเอ็นโดจะกลายเป็นคนสำคัญของลิเวอร์พูล เอ็นโดครับมาอยู่กับหงแดงเนี่ยด้วยเครื่องหมายคำถามที่ว่ามึงเป็นใครวะผิดหวังมาจากไกเซโดหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์อกหักซ้ำซ้อนจากโรเมโอลาเวียก็เลยต้องการแค่ใครสักคนมาอยู่ข้างๆครับดังนั้นลิเวอร์พูลก็เลยเปิดกล่องสุ่มแล้วก็ไปเอาเอ็นโดมาจากสตุ๊ตการ์ทที่ราคาสิบหกล้านปอนด์แบบนั้นน่ะเหรอสำหรับผมครับดิวเอ็นโดเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนดิวของอาตูเลยครับขอแค่ให้มีไว้ก่อนดีไม่ดีช่างแม่งขอแค่ว่ากูซื้อแล้วนะใครที่ไม่ได้ตามฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับหรือว่าไม่ดูบุนเดสลีกาเยอรมันยิ่งแล้วใหญ่เลยว่าทำไมเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยถึงต้องซื้อเอ็นโดมาด้วยขนาดชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยยังมาถกเถียงกันเลยว่ามันต้องอ่านว่าเอ็นโดหรือเอ็นโดกันแน่แต่นั่นแหละครับพอซื้อมาแล้วเนี่ยสาวกเดอะค็อปก็เอาใจช่วยครับผมเองก็เอาใจช่วยแอบหวังว่าให้เอ็นโดเนี่ยเป็นเหมือนลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับที่ซื้อมาแล้วในราคาหลักร้อยผลรางวัลมันจะผลิตออกมาในราคาหลักล้านแต่เมื่อผ่านไปสักพักครับเวลาเนี่ยมันเริ่มเป็นคำตอบแล้วว่าเอ็นโดเนี่ยอาจไม่ดีพอกับการเป็นตัวหลักให้กับลิเวอร์พูลก็ได้เพราะว่าคล็อปเนี่ยแทบไม่ได้เลือกใช้เขาเป็นตัวจริงเลยในเกมลีกโดยยอมถอยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไปเล่นเป็นมิดฟิลด์เบอร์หกแทนซึ่งจะไปตำหนิหรือว่าไม่เห็นด้วยกับคล็อปก็ไม่ได้ครับเพราะว่าหลักฐานช่วงแรกเนี่ยมันก็ฟ้องอยู่เอ็นโดนะครับเคยเล่าไว้ว่าตอนที่เขาลงเล่นในเกมเจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยสัมผัสได้เลยว่ามันเป็นเกมที่ยากมากที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันรวดเร็วทุกอย่างต่างไปจากเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้พละกำลังทางร่างกายหรือว่าเทคนิคต่างๆซึ่งบทสัมภาษณ์นี้นะครับเอ็นโดเนี่ยย้อนให้ฟังนะครับถึงเกมที่เขาลงเล่นเป็นตัวจริงนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่เจอกับนิวคาสเซิลที่มีพลังการบุกลุกดังเป็นไฟครับแถมมีผู้เล่นน้อยกว่าหนึ่งคนด้วยยิ่งทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันหนักขึ้นมากกว่าเดิมไปอีกหลังจากวันนั้นครับในเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยพลิกนรกนะครับเอาชนะนิวคาสเซิลมาได้อีกสองเดือนต่อมาเอนโดเนี่ยไม่ได้ลืมตาอ้าปากบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับไม่ได้ลงเป็นตัวจริงเลยสักนัดหนึ่งส่วนใหญ่ครับได้ลงสนามเนี่ยไม่ที่แปดสิบก็แปดสิบเก้านู่นเลยครับผมได้แต่เอะใจครับว่าเขาเนี่ยสามารถฝ่าฟันอุปสรรคมาได้อย่างไรหลังจากที่เขาเนี่ยยิ้มรับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของลิเวอร์พูลเป็นนักเตะเอเชียครับที่ต้องมาเล่นอยู่กับทีมยักษ์ใหญ่เป็นนักเตะเอเชียครับแต่ต้องมาเล่นในตำแหน่งที่ตัดเกมเป็นนักเตะเอเชียครับที่ต้องมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองผจญภัยด้วยตัวคนเดียวเป็นนักเตะที่ต้องแบกรับความกดดันมากมายโดยเฉพาะการถูกมองว่านี่คือดิวอะไรสำรองยังมีอีกมากมายครับที่เอนโดเนี่ยโดนเปรียบเทียบแบบไม่เป็นธรรมทั้งๆที่คุณเนี่ยยังไม่ได้เห็นอะไรสักอย่างในตัวของเอนโดเลยถ้ามีหลายคนเนี่ยบอกคุณว่าถ้าคุณยังไม่ดีพอคุณจะตอบโต้คนเหล่านั้นอย่างไรครับคุณจะเลือกโหวกเหวกโวยวายคุณจะเลือกอารมณ์เสียใส่ คุณอาจทำตัวไม่น่ารักแต่กับเอ็นโดครับเขาเลือกที่จะเงียบเขาเงียบแต่ว่าไม่ได้สงบนิ่งเขาเงียบแต่เขาไม่ได้อยู่เฉยครับเขาเงียบแต่ฝึกซ้อมพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเขาเงียบแต่ทำให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นในทุกๆวันครับเอ็นโดเนี่ยดีพอไหมในสายตาอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เอ็นโดได้โอกาสเขาเพราะว่าโอกาสนั้นอยู่เสมอครับเอ็นโดเป็นคนเงียบๆที่กลายเป็นเพชฌฆาตเงียบอันตรายประตูเปลี่ยนชีวิตครับคือการลงเป็นสำรองช่วยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยกลับมาเอาชนะฟูแล่ม สี่ต่อสาม วันนั้นนะครับเอ็นโดลงมาแล้วเป็นคนยิงประตูตีเสมอ สามสาม ต่อหน้าสาวกเดอะค็อปทั้งแอนฟิลด์จากนั้นครับจากตัวสำรองกลายเป็นเจ็ดนัดต่อมาเนี่ยเอ็นโดครับปิดปากเหล่า doubter ครับให้กลายเป็น believer เหมือนวลีอมตะที่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเคยพูดเอาไว้เอ็นโดครับทำให้เห็นว่านักเตะเอเชียแล้วยังไงเหรอตัวเล็กแล้วยังไงเอ็นโดครับทำในสิ่งที่ควรทำวิ่งไม่หยุดไล่ตัดเกมคอยสกัดบอลคอยปะทะคู่แข่งเก็บบอลจังหวะสองและอีกหนึ่งนัยยะนะครับคือการช่วยเกมรุกทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสร้างสรรค์โอกาสได้หลายต่อหลายครั้งถ้าคุณเชิดชูฟุตบอลญี่ปุ่นครับว่ามันไปไกลเกินกว่าเราจะเอื้อมถึงเอ็นโดคือตัวอย่างที่ทำให้คำตอบเนี่ยมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากคนที่มองว่าเป็นอะไรสำรองครับตอนนี้เอ็นโดเนี่ยกลายเป็นนักเตะคนสำคัญที่เข้าไปนั่งอยู่ในใจของแฟนบอลเข้าไปแล้วโดยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนธันวาคมนะครับคือเครื่องการันตีเลยว่าเอ็นโดเนี่ยคือของจริงเอ็นโดครับมีสถิติที่มันยอดเยี่ยมมากๆถ้าหากว่าเขาลงเล่นเป็นตัวจริงลิเวอร์พูลเนี่ยชนะถึงหกนัดจากแปดนัดนะครับตีเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเสียประตูแค่ห้าลูกเท่านั้นเฉลี่ยแล้ว ศูนย์จุดหก ประตูต่อเกมครับแต่ถ้าวันไหนครับที่เอ็นโดไม่ได้ลงสนามเนี่ยลิเวอร์พูลชนะไปเจ็ดจากสิบสองนัดคิดเป็น ห้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันและเสียประตูถึงสิบสามลูกครับเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ประตูต่อเกมถ้าวันไหนเอ็นโดลงสนามนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะเก็บแต้มได้ สองจุดสี่ แต้มต่อเกมหากเอ็นโดไม่ลงนะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คะแนนต่อเกมด้วยกันในวันที่ลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะนิวคาสเซิลไป สี่ต่อสอง ช่วงวันขึ้นปีใหม่เนี่ยก่อนจะบินไปช่วยญี่ปุ่นนะครับในศึกเอเชียนคัพเขาได้สร้างค่าเฉลี่ยเข้าสกัดบอลต่อเกมนะครับอยู่ที่ สองจุดสอง ครั้งตัดเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ครั้งแย่งบอลนะครับอยู่ที่ หกจุดแปด ครั้งแล้วก็ผ่านบอลนะครับอยู่ที่ หกสิบสี่จุดสี่ ครั้งนะครับซึ่งเป็นสถิติที่เอ็นโดเนี่ยทำได้ดีกว่าฟาบินโญเมื่อซีซั่นก่อนเสียอีกถึงตรงนี้นะครับมันจะพูดว่าอวยก็ได้นะครับแต่ผมเนี่ยกำลังยกย่องคนหนึ่งยกย่องเอ็นโดครับในฐานะนักเตะที่ต้องย้ายมาต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองแบบที่เขาเนี่ยไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ย้ายพร้อมกับเครื่องหมายคำถามด้วยว่าจะมาทดแทนไกเซโดได้หรือเปล่าดังนั้นครับโอ้โหกับเอ็นโดนี่มันไม่ง่ายเลยจริงๆครับที่เขาจะก้าวผ่านมาได้นี่คือนักสู้เลือดซามูไรอย่างแท้จริงครับหวังว่าเอ็นโดครับจะได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมกับญี่ปุ่นและกลับมาช่วยลิเวอร์พูลอีกหนึ่งครั้งครับผมและนี่คือข่าวสาร INSIDE ในวันนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ผมพาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ เปลี่ยนทุกที่ให้มีแต่ความสุขด้วยหูฟังอาซากิ
ใช้อาซากิเสียงดี เบสแน่น แบตอึดคุ้มค่า หาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ